เนี่ย บริเวณภายนอก มีวิหารคุมอยู่พระนอนนี่ก็ ที่แรกผมไปไม่ใช่ฮะผมไปดูรูปแล้ว รูปเก่าเห็นเหลือแต่คอครึ่งเดียวเอง อันนี้บูรณะให้ เป็นพระนอน บูรณะเมื่อไม่กี่ปีนี่เองฮะผมจะเดินทางนี้ อีกที่หนึ่งคืออะไรนะ ติดกันเดินมาใกล้ๆกันคือวัดชุมพลนะ ชื่อว่าวัดชุมพล เนี่ย เป็นรอยดั้งเดิม เนี่ยเป็นเจดีย์เก่า เป็นวัดเก่าแล้วฮะแต่ไม่เหลือ ซากที่ข้างบนแล้วฮะ ประวัติต่างๆก็ ไม่เหลือแล้วฮะกลุ่มอาคารด้านหน้า วิหาร จากการมีฐานเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ไม่ปรากฏหน้าที่ใช้งานที่แน่ชัดนะครับ นี่ฮะ วัดชุมเรียกว่าวัดชุมพลนะฮะ เขาคงอนุรักษ์ไว้ฮะพื้นอะไรต่างๆแล้วคงเป็นเจดีย์ใหญ่ฮะผมจะไม่เข้าไป ก็คงจะคล้ายกัน เนี่ยโบราณสถานวัดชุมพล นี่นะนี่คือ พระอุโบสถแล้วฮะ ใช่ไหม โอ้โหตัวหนังสือ ไม่มีนะครับ พระอุโบสถ เลยแต่ฐานแล้วครับ อยู่ใกล้กับวัดพระนอนนู่นนะที่ผมไปถ่ายมา กับวัดอะไรอีกวัดหนึ่งอยู่ใกล้ติดกันที่สามวัด อันนี้เจดีย์ นะที่เหลืออยู่ ไม่เป็นทรงแล้วฮะ นะฮะ โอ้ นี่คงจะเป็นวิหารอาคารสักอย่างสักที่ฮะ โอ้นี่ครับอืมนี่น่าจะเป็นอุโบสถแล้วครับ น่าจะเป็นอุโบสถแล้ว เพราะว่าล้อมรอบด้วยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เห็นไหมฮะน่าจะอุโบสถ นะแต่นี่เจดีย์แน่นอน เจดีย์พระเจดีย์พระประธานอืม ครับนี่ก็คือวัดชุมพลฮะไม่มีใครมาเที่ยวหรอกครับ มีแต่ผมว่าซอกแซกมา ตอนนี้ยังคงอนุรักษ์ไว้ รอบๆก็เป็นป่าฮะ ป่าอาจจะมีบ้านเห็นไหมบ้านคนหน่อยนึง นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่คือ ของสิ่งเก่าๆที่ยังเหลืออยู่ขออนุญาตถ่ายนะครับอย่าไปเพียเป็นภัยกับผมนะครับขออนุญาตถ่ายถ่ายทอดความรู้ให้อนุชน รุ่นหลังได้รู้ได้ทราบนะฮะ ต้นไม้ส่วนมากจะเป็นต้นโกฮะต้นตะโก เนี่ยฮะ ต้นตะโก ทั้งนั้นเลย ขอ ขออนุญาตนะครับแค่นี้นะครับ ระหว่างทางไปวัด มาจากวัดประโดก มาวัดพระนอนฝั่งนู้นคือวัดชุมพล ตะโก เนี่ยฮะ ท่านใดไม่เคยเจอก็ดูซะ บางท่านเกิดมาไม่เคยเจอนะลูกตะโกกินได้ สมัยเด็กๆเคยกินอยู่ฮะ จะมีสองอย่างตะโกทรายคือตะโกที่อร่อย หวานเป็นเหมือนทรายฮะเนี่ย วัดนี้วัดประโดกฮะมีตะโกเยอะเลยวัดทางนู้นก็มีฮะแต่มีน้อยกว่านี่วัดพระนอนก็มีนี่ฮะลูกลูกเห็นไหมลูกไหม ถ้าลูกสุกจะเหลืองฮะถ้าลูกดิบจะออกเขียว เนี่ยฮะ สมัยเป็นเด็ก ผม ปีนต้นไม้นะฮะ ปีนขึ้นไปกินข้างบน กินข้าวอิ่มเสร็จ ช่วยพ่อแม่ไถนาไถนาควายไถนาอะไรแล้วแต่ เนี่ยฮะแล้วก็ตะปีนขึ้นไป ที่ตะปีนขึ้นไปนอน ลักษณะจะไม่อย่างนี้ฮะถ้าบ้านนอกจะสมัยก่อนก็จะเป็นต้นใหญ่ๆเลยจะไม่ยาวชะลูดอย่างนี้ขึ้นไป จะมีกิ่งมีแง่งมี กิ่งออกมาเยอะนะฮะเนี่ยนั่นก็ตะโกอย่างนั้นนะฮะเห็นนี่ก็ตะโกฮะ ตะโกตะโก ข้างในตรงฐานนู้นก็ตะโกเลยมีลูกด้วยตรงลูกนู้นลูกดกมากเลยทั้งต้นเหลืองหมดเลยฮะแต่ถ่ายคงไม่เจอฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยถ่ายจริงๆจะเจอนะว่าลูกเหลืองดก เนี่ยเห็นไหมฮะ หายาก เนี่ยใครเกิดไม่ทันก็คือไม่ทันแล้ว แต่ผมเกิดทันอยู่พุตะโก แถวบ้านนอกเรา ไม่มีนะฮะแถวบ้านผมไม่มีแล้ว เพราะตอนนี้กลายเป็นทุ่งนาที่แบบ เอารถไป จกนะฮะเขาเรียกจอมปลวกหรือโพนสมัยก่อนเขาเรียกโพนอ่ะไม่มีแล้วฮะ ทุ่งนาก็คือทุ่งนาล้นๆเลยฮะไม่มีที่พักไม่มีอะไรแล้วฮะ ถ้าแถวภาคอีสานก็จะเรียกเถียงนาแต่แถวบ้านผมไม่มี ไม่มีเถียงนาไม่มี เนี่ยไม่มีแล้วฮะ เพิ่งมาเจอเนี่ยฮะ ในรอบกี่ปีไม่รู้เพิ่งมาเจอเนี่ย ต้นตะโกเนี่ย ในรอบกี่ปีแล้วไม่รู้ ที่ผมมาเจอตะโกแล้วก็ลองกินดู ซึ่งก็ ไปได้รสเอ่อ รสฝาดฮะต้นฝาดแต่ยังว่า ถ้า ตะโกทรายจะอร่อยเจ้าน้ำหวาน เม็ดดำๆกินมากปากดำนะฮะ เนี่ย นี่แสดงว่า พันธุ์ฝาดมีพันธุ์หวานอยู่ อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ